ถ้าเรายังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นธรรมะแล้วเราจะปฏิบัติธรรมะได้ไหม ไม่ได้ ค่ะต้องรู้ก่อนอันนี้สำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงเริ่มต้นตั้งแต่ว่าธรรมะเนี่ยคือสิ่งที่มีจริง เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่ไม่มี และสิ่งที่ไม่จริง เพราะว่าสิ่งที่ไม่มีเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงในเมื่อไม่มีใช่ไหมคะ และสิ่งที่ไม่จริงเนี่ยรู้ไปทำไม ในเมื่อไม่จริง แต่ถ้าเป็นสิ่งที่จริงคือสิ่งนั้นมี และความจริงของสิ่งนั้นเป็นอย่างไรที่เราจะต้องค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะอย่างขณะนี้ค่ะต้องมีแน่ๆไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะมีอะไรลองบอกสิคะขณะนี้มีอะไร เริ่มตั้งแต่ขณะนี้มีอะไรเนี่ยค่ะ สิ่งที่จริงๆนะคะแล้วก็มีด้วย คืออะไร